นี่ครับเห็ดน้ำหมาก น้ำหมากดอกงามๆเลยครับนี่ งามๆเลยเห็ดน้ำหมาก โอ้สองดอก ครับยามมาต่างโดนผมก็พอเห็ดปวกนะครับ เห็ดปวกขาดำ นะครับ เห็ดปวกขาว ครับเห็ดปวกขาว ครับสวัสดีครับ อยู่กับช่องร่วมวิถีชนบทคนอีสานอีกเช่นเคยนะครับมื้อนี้ มื้อนี้มีโอกาสได้พาพี่พาน้องมาหาเก็บเห็ดป่านะครับเห็ดป่าเห็ดดงเห็ดร่วม เห็ดร่วมทุกชนิดนะครับ สิมานประมาณมื้อนี้นะครับ มา ในรอบ เป็นเป็นเดือนวันต่อครับมันมามื้อแรกเลยครับสิมานประมาณมื้อนี้ก็มาลุ้นมาเมืองนำกันครับ จักเห็ดหยังสิเกิดแน่เนาะครับ ครับไป เมืองนำกันครับ สิมานหรือบ่มานครับมื้อนี้ ย่างเข้ามาก็คือจัง บ่ทันพอหยังอยู่ครับ คือมิดอิ่มซิมอยู่แต่ละเฮ็ดก็ได้ ผู้เขามาเก็บฟังหมู่บ้านเมื่อก่อนเพิ่นคือจังพอได้อยู่ บัดที่เจ้าของมา สิเป็นจังได สิหมานหรือสิฟ้าวนะครับ มาลุ้นเมืองกันไปเรื่อยๆครับ ตามมึงเรื่อยๆครับสิหมานบ่หมาน นี่ครับเห็ดเขาไข่ เห็ดเขาไข่สองสามดอก นี่ครับ ครับเก็บเอา ปาดเอาเลย ครับสามดอก ครับ แหกมาแล้วครับ เห็ดเพิงครับ เขาไข่น้อยอยู่กลางเดิน กลางข้างคนยาง มีดอกเดียวครับ นี่เอาเห็ดเผิงหมูนี่ไปแกง แกงหมูครับแกงใส่หมูน้ำจึงสิแซ่บ นะครับแซ่บเลยแกงเห็ดหมูนี่ใส่น้ำนะครับ แกงร่วม สิมีรสชาติแซ่บกลมกล่อมไปไปน้ำกันครับ ดอกหนึ่งอยู่ใต้ใบไม้ครับเพิ่งเพอเวอร์อยู่นี่ ครับเห็ดไข่ เห็ดไข่เนาะครับ ดอกงามอยู่ จึงตัดขา แล้วก็นี่เห็ดขี้เถ้าครับ นี่เห็ดขี้เถ้าดอกงามๆเลยนี่ ขาตุปูเลยเห็ดขี้เถ้างามๆครับ แล้วพุ่นดอกหนึง เห็ดจิกเห็ด เห็ดไข่กันครับ นี่อีกสองดอก นี่ครับจึงตัดขาที่หลังก็ได้ นี่ครับเห็ดขี้เถ้า ลอก ดินออกจากหน่อยเพราะมันบ่หยาใส่หมูนะครับ อืมจะตัดขาไปแล้วต้น นี่ครับมองมองเดียว เป็นหมูอยู่น้ำกัน ดอกงามๆอยู่ครับ เห็ดหนาขาวครับ เห็ดเพิง แซ่บๆครับ หลายแต่พอต้องเห็ดแนวนี้นะครับ บัดแต่ดอกงามนะครับ ดอกงามดอกเนียนอยู่นี่เอาเอาหมดครับ แซ่บคือกัน นี่ก็เห็ดเพิงดอกงามๆ นี่ก็เห็ดเพิง นี่ครับเห็ดน้ำหมาก น้ำหมากดอกงามๆเลยครับนี่ งามๆเลย ครับน้ำหมากดอกงามๆ แต่ว่าสิออกไปทั้งแก่เนี่ยแหละครับ งามๆเลยครับน้ำหมาก น้ำหมากดอกหนึ่งกำลังโผล่ดินครับ กำลังพ่นดิน ตุ่มๆ เห็ดหน้าขาว ครับ น้ำหมากอีกดอกหนึ่ง นี่เห็ดน้ำหมากครับ เห็ดน้ำหมาก โอ้สองดอก สองดอกครับสองดอก งามๆครับ ดอกแน่นๆแจ่นๆด้วยครับ งามๆครับ ครับเห็ดผึ้งแมงดา นี่ครับสิมาเกิดอยู่น้ำ กกไม้นะครับ นี่ครับแบบนี้ นี่ก็เห็ดผึ้งอีกดอกหนึ่ง นี่ก็อีกดอกหนึ่งครับเห็ดผึ้ง คือทรงคือๆกันแต่เห็ดผึ้งหมู่นี่ รูปร่างงอๆคือๆกันเลย นี่ก็เห็ดผึ้งแมงดาอีกนี่ ครับงามๆอยู่ดอกนี้ ครับนี่ก็ ดอกหนึ่งเห็ดผึ้งแมงดาอีก นี่ครับเห็ดขี้เถ้าดอกนี้งามๆเลยครับ งามๆเลยดอกนี้นี่ ครับ โอ้ยงามคักขางามคัก ขูดดินออกจากน้อย มองนี้มันเหรอครับแสบคักแสบเนี่ยนี่หวาน กรอบกรุบๆเลยครับ ครับเห็ดขี้เถ้า ครับตอนนี้ก็รู้สึกว่า บ่ค่อยมีคนเอิ่นกันนะครับ เขาออกไปหมดแล้วหรือว่าเห็ดบ่เกิดคนบ่ค่อยมาแล้วครับแต่ว่าตอนเขามาก็มีรถหลายคันอยู่เด้ครับ หรือเขาไปคนละหม่อง ก็หาไปเรื่อยๆครับ ป่าก็ชุ่มชื้นดีอยู่แต่ว่าเห็ด บ่ทันเกิดปานใดครับเห็ดปวกก็บ่ทันพออยู่ นี่เห็ดเกลือดอกหนึ่ง เห็ดเกลือครับดอกน้อยๆตุ่มๆน้อยๆนี่ นี่ของแซ่บ เดี๋ยวต้องขูดขานี่ดอกหนึ่งครับ เห็ดเกลืออีกดอกหนึ่งนี่ดอกนี้งามๆเลยนี่ นี่ครับดอกนี้งามๆเลยนี่ เห็ดเกลือ คือกันเลยครับเห็ดขี้เถ้าครับ ขูดขาจังน้อย จังโบดินไปเปื่อนหมู่ ครับเห็ด เห็ดเกลืองามๆครับ แกงแซ่บแซ่บครับเห็ดมื้อนี้ มักมักครับ ครับช่วงนี้ก็ย่างหาเฉพาะน้ำ ข้างทางคนย่างในป่าเนาะครับทางก็ลอด เป็นเส้นเป็นเส้นเข้าไปในป่าเนาะครับ ก็ บ่ทันเข้าป่าลึกเนาะครับเพราะว่าจักมีบ่มีบ่เลยบ่ทันเข้าเนาะครับ หาย่างไปนำข้างทางซะก่อน นะครับนี่ก็พอ เห็ดน้ำหมากอีกแล้วครับนี่ ครับก็เก็บเอาบัด ดอกตุ่มๆอยู่ตัวนี้ ครับนี่ก็ได้ขึ้นมาแน่แล้วครับ ดอกงามๆอยู่ครับ ก็สิเอาให้ได้จักแกงใหญ่หนึ่งแล้วครับจังสิครับนะครับเห็ดมันก็ช่วงนี้ก็บ่บ่ค่อยออกนะครับ ก็สิมาช่วงใหม่นะครับแต่ว่าสิบ่ทันกลับนะครับก็สิเก็บไปเรื่อยๆซะก่อน ให้ได้จักหม้อแกงใหญ่หนึ่งซะก่อนนะครับ ครับสำหรับมื้อนี้เห็ดก็ออกห่างๆนะครับ ออกห่างๆ สงสัยคงสิรออีกจัก สามสี่มื้อนะครับออกหลายแท้ครับ สภาพอากาศแบบนี้เพราะว่าที่ผ่านมาเป็นอาทิตย์นี่คือ ฟ้าครึ้มนะครับฟ้าครึ้มฝนลิ่นพอไป แดดบ่ค่อยมี มันอากาศบ่อบเอานะครับเห็ดก็เลยบ่ออกปานใดนะครับ บัดนี้ฟ้าเศร้าครึ้มแล้ว แดดก็เริ่มออกแล้วนะครับ คาดว่าอีกจังโดนบ่เกินสี่มื้อสามมื้อสี่มื้อนี่ ออกเต็มดงแท้ครับเห็ด ครับ เวลานั้นจังสิมาอีกเทียนึงครับ อุ้มหมดกัด นะครับ มื้อนี้ก็หาพ่อมันได้หม้อแกง ใหญ่ๆ สักก่อนนะครับจังสิกลับนะครับ ไปลุ้นนำกันครับ ครับพอที่เห็ดเผิงก็สิเก็บเอาที่เห็ดเผิงละบัด ว่าแต่เห็ดกินได้เนาะครับ เอาอย่างเดียว ครับเห็ดดินเห็ดหางขาวคือเก่าละ ครับนี่ก็เห็ดเผิง ครับเก็บเอาให้หมดโลดละ ว่าแต่พอนะครับ เห็ดเผิง อืม พอก็เก็บเอาบ่เหลือบ่รอครับแล้วครับเห็ดเผิง ว่าแต่พอ เห็ดเผิงแมงดาโอ้ดอกนี้ดอกงามอยู่ครับ ดอกงามกูมูเหลืองอลามเลย ครับ เห็ดไข่ครับเห็ดไข่ ตุ่มๆ ครับยางไปยางมากับพอเห็ดเผิงแง่ครับ หรือว่าเห็ดเผิงขาไล่ ดอกกำลังงามๆครับ นี่ครับเห็ดเผิงเผิงแง่หรือว่าเห็ดเผิงขาไล่นะครับ สิมีรสขมแน่จักน้อยนะครับ ตัวขมแสบนะครับขมปลาย เห็ดเผิงเห็ดเผิงขี้ยอดเห็ดเผิงขี้จวกนะครับ ของแสบเลยเหรอครับ ถ้าบ่อยากกินเราตดบ่อยากกินเราขี้ยอดนะครับ ให้ต้มน้ำทิ่มจากจากน้ำหนึ่งสักก้อนนะครับเป็นแกงใส่หมู นะครับต้มน้ำทิ่มจาก จากน้ำก่อน นะครับ เพราะมันแสบครับนี่ แสบเลยล่ะเห็ดมื้อนี่ สวกรสหวาน นะครับนี่ครับแบบนี้ ให้ต้มน้ำทิ่มจากน้ำหนึ่งนะครับแยกออกเฉพาะมันสักก่อนนะครับ ครับยามมาต่างโดนเขาก็พอเห็ดปวกนะครับ เห็ดปวกขาดำ นะครับ ดอกงามๆ ขายาวอยู่ แสดงว่าฝนสีดีหลาด้วยนี่ ตั้งนี่พอฝนแรงมาตลอดเลย ฝนสีดีหลาแท้ เห็ดปวกขายาวนะครับ ครับเห็ดดิน เห็ดดินงามๆครับ นี่ก็อีกดอกหนึ่ง เห็ดดิน ครับโดนจังพอเห็ดไข่ดอกหนึ่งนะครับ ดอกตูมๆ มึงนี่แหละครับห้อยเขาเห็ดปวกนี่ นี่เคี้ย น้ำก้นเขานะครับ เคี้ยน้ำก้นเขา เนี่ยดอกรุซ้ำ เห็ดปวกครับ นี่ดอกหนึ่ง ห้อยเขาเคี่ยวบ่หมด เห็ดปวกขาว ครับเห็ดปวกขาว ขาเหี่ยวครับ เคี่ยวห้อยเก่าเขาเลยครับนี่ ลองเคี่ยวไปมึงอีกสิยังบ่ แล้วก็นี่อีกดอกหนึงครับ เออดอกหัก ครับเคลียร์น้ำก้นเขาได้แล้วสามดอก เคลียร์มึงอีกครับบ้านนี่เคลียร์มึงหาเขาเอาบ่หมด พอใบไม้มันปกหลายเนาะครับ มันกำลังพ่นดินสิพ่อมึงยากๆนี่ ครับเคลียร์มึง เพราะมันมันกำลังพ่นดิน ลองเคลียร์มึงหามันเหลือหามันลงเหลือ นี่ครับเคลียร์ไปเคลียร์มาก็พออีกอยู่ดอกนึง นี่นี่นี่มันกำลังพ่น กำลังพ่นดินแนวนี้แหละมันสิแนมยากถ้าใบไม้ปกอยู่ ต้องเคลียร์มึงดีๆครับ นี่ครับ คือดอกน้อยแต่ว่าเราเห็ดปวกขาว ครับสำหรับมื้อนี้นะครับก็สิพอ ส่ำนี้นะครับพอได้ต้ม แกงสดร้อนๆอยู่นะครับมื้อนี้ ก็สิอีกจัก สามสี่ มื้อพุ่นละครับจังสิมาเก็บเห็ดชนิดนี้ใหม่นะครับ เพราะว่า อากาศมันบ่ทันอบอ้าวนะครับรอให้แดดออกออก อากาศร้อนๆอบอ้าวนะครับเห็ดจังสิเกิดดีนะครับ ก็สิรอช่วงนั้นนะครับจังสิมาใหม่นะครับ ก็นี่แหละครับผลงานมื้อนี้ครับ พอได้แกง สดร้อนๆอยู่ครับ แกงใหญ่เติบอยู่ดอก นะครับ ก็ คลิปต่อไปก็สิเป็น ไปเก็บเห็ดผึ้งถ้ำซะก่อนนะครับสิรอให้ เห็ดหมู่นี้เกิดอีกรอบซะก่อนนะครับจังสิมาเนาะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คือสิจบเพียงเท่านี้นะครับกับพบพ้อกันคลิปใหม่นะครับสวัสดีครับ